ดีกันเปิดภาพเปิดภาพ เอช ดี ไว้จะได้แบบชื่นชมบรรยากาศ ถึงเท้าเบียร์สองคนสองคน
ไม่เห็นไม่เห็น
ล่วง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 
กำลังไปช่วย
หมดแล้วล่วงฟองแล้วล่วงฟองแล้ว
ผมหมดแล้วใช่ไหมโอเค
ใช่ใช่โอ้มันมีลูกฟองดีถ้ามันไม่ถ้ามันแม่นนะเรียบร้อยแล้วเมื่อกี้
เดี๋ยวกูขอให้ได้ปืนสักกระบอกก่อนเดี๋ยวกูรวมตัว
ได้ได้นั่นเออนั่นซ้ายมีนะ
โอเคได้แล้ว
ยิงกันอยู่ พวกบ้านพวกบ้านน่าจะเมืองหมู่บ้านนู้น
หมู่บ้านเรานี่แหละ
บ้านเราเหรอ
ไม่แน่ใจอะแต่ว่าใกล้มากอะ
เวกเตอร์มีแล้วขาดขาดแค่ โอเคได้ละ สามสิบสามนัด ซ้าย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 
ใกล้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 
ก็พยายามย่อไว้ก็ได้ กำลังกำลังเดินกำลัง move กำลัง move ไม่เห็นนะยังไม่เห็นอะไรเลยยังไม่เห็นอะไร เข้าบ้านเข้าบ้านก่อน บ้านโล่งมากบ้านโล่งมาก บ้านโล่งบ้านโล่ง
ที่ขายของอะน่าจะมีอะ
ไปไปไป เช็ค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 บ้าน มีรถมีรถตรงนี้มีรถมีรถมีรถ
Marked a vehicle.
เปิดมือ
สวย หนึ่งนาที
เราจะชิ่งเลยไหม หรือว่าจะเข้าดิ เบียร์เดี๋ยวกูไปกูจะขับรถออกมานะคุ้มกันด้วย
เช็คทีละบ้าน
รอ จะได้ล่อมันด้วยเผื่อมันอยู่ โอเคไหมคิดว่า work ไหม
ได้ได้ work อยู่
ได้ลองดู
ไปนึงนะ
ไปละคุ้มกันด้วย หมวกสองเกาะหนึ่งมาได้ปะ
มี smoke ระวัง
ได้ตรงไหน โอเคไกลมากไกลมากไกลมาก
ข้างหน้า
Marked a location.
กำลังลุกกำลังไปกำลังไป กำลังไปที่รถกำลังไปที่รถ เฮ้ยมันกระโดดเบียร์ ออกมาแล้วออกมาแล้ว
เดี๋ยวละข้างหน้าข้างหน้า
เจ็บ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  สวย
ตาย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 
ล้ม ล้มหรือล่วงล้มหรือล่วง
ตาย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 ล่วงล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 ง
สวยสวยสวยแล้วมันบาสมุกทำไมวะ
รู้เลยรู้เลยดูอยู่ดูอยู่
เสียงรถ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 
พี่รถหยุด หยุดก่อนหยุดก่อนอย่าเพิ่งขยับ
ได้ มันจอดป่ะมันจอดป่ะ
ขับผ่านไปแล้วขับผ่านไปแล้ว
โอเคโอเคโอเค เห็นเสียงเงียบเห็นเสียงมันชะลอรถเลย
เนี่ยตรงนี้สวยเลย
ถ้ามันอยู่จุดเดียวเรานี่ฮาเลยนะ
หารถจอด
ตรงนี้อ่ะอยู่นี้อ่ะ
จอดรถแอบเลยจอดรถแอบ เอออยู่ตรงนี้ดีนะ
โอเค
เราขอบวงด้วยไง
ได้เลย
เห็นคนพิกัด
Marked a location.
ไกลอยู่นะ เฮ้ย ตกใจ
กูทักทายไปแล้ว
ขอบคุณ ไม่โดนเลย
เอ้ยหายไปไหนวะ อะไรมันไม่เห็นเรา ชั้นสาม
Marked a location.
มีเหรอ ยิงได้ไหม
ยิงได้โดนไปนัดหนึ่งแต่ไม่โดนหัวหมอบอยู่ตอนนี้
อีกคนอีกคนอีกคนออกมาอีกคนออกมา ชั้นสาม
Marked a location.
ไม่มีมุมไม่มีมุม
ไม่มีเหมือนกันน่าจะทีตัวเองอยู่
โอเคชิด อุ้ยเชี่ยลั่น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 
ไปยิง
ลั่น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 
เก็บเสียงไม่เป็นไร
วงหน้าป่ะย้ายก่อนไหม
ประเมินไว้ประเมินไว้ ไม่ไกลจากเราเราไม่ต้องรีบ
ได้
มันนะต้องมันนะต้องรีบไม่ใช่เรา เราเคลื่อนเมื่อไหร่ก็ได้ เล็ง
โอเค
มึงพยายามเล็งตรงมอเตอร์ไซค์ไว้
ตรงไหนขอพิกัดหน่อย เฮ้ยมัน
Marked a location.
โดนสองเม็ดโดนสองเม็ด
โดนเม็ดหนึ่ง แต่คนละตัว
สวย
มอเตอร์ไซค์อยู่ตรงนั้นถ้ามันขึ้นปุ๊บยิงเลย
ได้เห็นแล้ว
ยังไงมันต้องขึ้นมอเตอร์ไซค์
ถ้าไม่ตายก่อนนะ
โดนนัดหนึ่งพยายามออกมาเล็ง
สวย
มันขึ้นมอเตอร์ไซค์บอกกูด้วย
ได้
สี่สิบเจ็ดวิ
มันอยู่ชั้นสองอยู่ชั้นสองชั้นสอง
โดนหัว
โดนไปหนึ่งโดนไปหนึ่ง มันเห็นแล้วมันเห็นตำแหน่งเราแล้ว
โดนหัวมีตัวหนึ่งเจ็บมาก
เห็นตำแหน่งกูแล้ว ชั้นสองชั้นสอง หน้าต่างนี้
ย้าย
Marked a location.
โอเค มีตำแหน่งแล้ว
ตัวชั้นสามพยายามจะเล่นกับกู
เจ็บ เจ็บอยู่
สวย ตัวชั้นสองกูเล็งไม่ได้ต้นไม้บัง
โอเคเล็งอยู่
เห็นละ โดนหนึ่งนัด
สวย รีโหลด
สวมต่อ
ชั้นสามชั้นสาม
หนึ่งนาที
ชั้นสามล่วงชั้นสามล่วงชั้นสามล่วง
ถอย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 
ถอยเลยถอยเลยวิ่งมาวิ่งวิ่ง
ถอยถอยถอย ถ่วงมาละ
รถรถรถมารถมา มันต้องทิ้งเพื่อนมันอ่ะ
ไปทันละไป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 
โอเค
อืม
ระวังบนเขาหน้าเรานะ เขาหน้าเราทำเลโดนฟุ่มอยู่
อ่าฮะ ทีทีชิดขวาหน่อยทีชิดขวาหน่อยทีชิดขวาหน่อย
ได้ได้มันออกมาแล้วมันมันออกมาแล้วมันออกมาแล้ว มันเข้ามันเข้ามันเข้ามันหลบเข้ามุมหลบเข้ามุม มารับเพื่อนมารับเพื่อนเฮ้ยมารับเพื่อนได้ไงวะ ไม่โดนไม่โดนไม่โดนเข้าดัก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 
โอ้เก่ง
มันชุบเพื่อนทันเหรอแสดงว่า
ดักไม่ได้ดักไม่ได้ดักไม่ได้
มันขับมามันขับมา
มันมามันมา
หน้าเรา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  เตรียมตัวเลย
โอ้ขวา
ลงหนึ่งลงหนึ่งโอ้ยสองอีกตัวหนึ่งเออ
อืมกูไม่ทัน
อะไรอะไรยิงฟรีแล้ว
มึงมึงเอามันตายเลยไหม
มาแค่ล่วงเฉย เครื่องร่อน
เครื่องร่อนแต่ไม่แต่ไม่มีน้ำมันถ้าจำไม่ผิด
ขับขับยากเกินเครื่องร่อน
ไอ้ดับทางซ้ายมือเห็นไหม
Marked a location.
ไอ้ดับซ้ายมือไปดูดิไปดูดิ
ไม่ ไม่มีมุมว่ะไม่มีอะไรไปฟู่เลย ถ้าเรื่องระยะนะ
มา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 ไอ้ดับผ่านแล้วอ่ะ
เห็นไหม
Marked a location.
จะไปเหรอระวังนะบ้านซ้าย
ไปดูที่ไปดูดิ
โอเค
อืม ล็อกอยู่ มึงลงไปดูเลย เฮ้ยยังไม่โดน
ใช่ป่าวะ กูคิดเองโอเคคิดเอง โอ้ยโอ้เพื่อน เอ ดับเบิลยู เอ็ม คูณแปด
ใช้เลยใช้เลย
ก็ มาเลยมาเลย ละ โอ้ดีที่มา
มีมีคูณแปดแล้วใช่ไหม
มีแล้วมีแล้วมีแล้ว
อืมกูทิ้ง
โอเค
ดีที่จอดไปเออมึงมีสไนแล้ว ไหนเปลาะไปคนนึงกูจะได้แบบเป็นคนยิงกดให้มึง
เอา เอ็ม ยี่สิบสี่ไหมล่ะ
คงบีบแล้ว มึงมีไหมล่ะ
รถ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 เสียงรถเสียงรถด้านซ้ายด้านซ้ายด้านขวาด้านขวาด้านขวามันจอดยิงมันจอดยิง
ปล่อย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 
เอาไหม เอ็ม ยี่สิบสี่เรามีมีเงินเท่าไหร่วะ มีเงินอยู่ยี่สิบหกบาทอะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เอาเหรอ
เดี๋ยวกูต้องเดี๋ยวกู เอาดีไหมวะเออเอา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 แต่ว่าคูณแปดกูทิ้งไปแล้วดิแม่งเฮ้ย
ลองลองดูเผื่อมีแถวนี้มี อันนี้คือมีคนดักหรือเปล่า เช็คก่อน เช็คเช็คเช็คบ้านเหมือนไม่ถูกรู้ดีนะ มองเงินมองเงินมองเงินตรงนี้
เราขึ้นตอนนี้เราอยู่
มองนั่งเงินที่หน้าตู้นะนั่งเงินที่หน้าตู้ยี่สิบหกบาท
อ่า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  แต่เราไม่มีกระสุนนี่สิ
แต่คุณดำเหรอ เออกูทิ้งไปแล้วด้วยลองหาดู อันนี้ตรงนี้มีนี่มีแต่คุณดำมี
มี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 
สามสิบนัด
I got supplies.
มีอยู่มีอยู่
รถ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 
มีคนมา
สองคันสองคัน ขับวนขับวนมันเห็นมันขับมาแล้วขับเข้ามาแล้วขับเข้ามาแล้ว มันลงแล้วมันลงมันลงคนหนึ่งมันลงมันลง เก็บตัวเลย
ล็อกอยู่ล็อกอยู่
โอเค เสียงเท้าเสียงเท้า
อย่าเดิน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 
เออมันอยู่บ้านนู้นมันอยู่บ้านนู้น บ้านบ้านหลังนู้นสามห้า
บ้านไหน
อันนี้
Marked a location.
ตัวหนึ่งเห็นตัวหนึ่ง
มันปล่อยมัน
เฮ้ยบ้านนี้ด้วยตัวหนึ่งมันเล็งอยู่มันวิ่งอยู่ ลงลงหนึ่งลงหนึ่งอีกตัวเข้าบ้านอีกตัววิ่งเข้าบ้าน มีมีมีสองตีมีสองตี
Marked a location.
โอ้ยเฮียข้างหลัง
เฮ้ยตีหนึ่ง
Help! Marked a
ตรงไหน
โอ้โหกูกูกดขึ้นรถไอ้ที่ทิ้งกูเลยทิ้งกูเลยกูกดขึ้นรถ
location.
ได้ได้
โอ้ยฉันไม่กูอยากกูเลยอย่างเชื่อตัวเองเลย
ได้ได้ได้ ค่อยแก้ค่อยแก้ ยิงกันเองอยู่ เฮ้ยมันเห็นป่ะ จากไหนวะ มันอยู่มันยิงจากตรงไหนเมื่อกี้
ต่อไปก็ไม่ต้องพะวงเรื่องสไนแล้วกู อยู่อยู่บ้านนี่นี่อยู่บ้านข้างหน้าเออบ้านส้มอ่ะ
อันนี้ใช่ไหม อ๋ออย่ายิงกูเลยเพื่อนอ่าเดี๋ยวแล้ว ปาระเบิดปาระเบิด ไงดีวะมาออกวะ รถต้องทิ้งรถละ เย็นเย็นเย็น
ยังไม่ได้ยิงสักคนเลยกู
นู่นเจอแล้วสองตัว
นั่นน่ะเห็นไหม
มี
ไม่มันมันน่าจะไม่เห็นมึงหลบในหญ้าไว้อะ
โอเค นิ่งๆหน่อยเพื่อน
มันน่าจะรู้กูอิ่มแล้วแหละ
โอเครอรอรอ
หนึ่งนาที มันขับรถไปแล้วมั้ง
เอารถทางนี้ ไปเลยเพื่อนไปเลยนั่น มารถไปสองคันเลยปะ ไม่น่ารอดแล้วไฟวงนี้
มี buggy มี buggy จอดอยู่นี่
โอ้โหโอ้โหโอ้โห ต้องเล่นละ
ลั่นเลย
ลงสองลงสอง
หนีคำนี้คำนี้เลย
ไปละ
Awesome.
มันน่าจะวิ่งด้วยเลยมั้ง
ไม่ไม่ไม่ฉีกฉีกไปทางนี้แหละไปทางนี้แหละไปทางนี้แหละไป
เนี่ยเหรอ
เลาะเขาไปเลาะเขาไป
ล่างเหรอด้านล่างใช่ไหม
ตรงไปเลยตรงไปเลย
มีรถแต่ว่า มันน่าจะวิ่งเดินไปแล้ว
ไม่วิ่งบนเนินนี่แหละวิ่งบนเขานี่แหละ เออรถติดรถติด
กำลังกำลังขึ้นกำลังเคลื่อน
สิบเอ็ดคน
อยู่คนเดียวแวงไปหมด
ไม่รวมมึง รถมอเตอร์ไซค์รถรถยนต์
รถเสียงรถเสียงรถ
อยู่นี่นี่
โอเค
นั่นนั่นขับผ่านไปแล้ว ปล่อยไปปล่อยไปเดิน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 
ได้มาไปกำลังมา
เดินไปเดินไป
เฮ้ยมีรถว่ะมีรถมีรถโอ้ได้อยู่ได้อยู่
มันอาจจะเล็ง airdrop นะระวังด้วย
มีรถมีรถได้อยู่ได้อยู่ ขับรถหนีแล้วกันรถหนีไปฝั่งนู้นเลยไปไกลๆเลย ถ้าไม่โดนสอยอะนะ
ไปดู airdrop ก่อนไหมอ่ะเกราะอะไรพวกนั้น
เช็คเช็ค เสียงยังมีรถจอดอยู่ด้วย
เป็นรถจอดอยู่ระวัง ส่องได้เผื่อมี
มีกล่องนะ
มีกล่องไม่น่ามีแล้ว
คิดว่าไงไอ้ดอก โอ้บ้านนู้บ้านนู้นลิงได้เหรอเพื่อน
เดี๋ยวส่องไปทางกล่องเมื่อกี้ดิ
บ้านนู้นลิงได้บ้านนู้นลิงได้
ซ้ายซ้ายเนี่ยนั่นน่ะอะไรน่ะมอไซค์ป่ะขวามือขวาขวา
ไหน ขวา
ขวาไอสัตว์ไม่ใช่ซ้าย อ่ะนะอะไรอ่ะ
มาไฟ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 
มอไซค์
มันน่าจะเอาเราไปแล้วไปแล้ว
หนีเลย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 ช่างแม่งช่างแม่ง สิบคน
โอเค โอ้โหลุ้นว่ะ เฮ้ยเปิดประตูเปิดประตูเมื่อกี้เมื่อเปิดประตู
Let's fight together.
โอเคไอ้กาวนี่แหละ เป็นไงช่างมัน เป็นไงเป็นกันละ ชิดซ้ายดีกว่า โอเคตรงนี้โอ้โหเพื่อน
มีเวลาสองนาที
วงเหมือนเก้งกันเลยว่ะ
ภูเขา มันก็แกล้งอย่างนี้ตลอดนี่หว่า
สามร้อย โอ้โหด้านซ้ายด้วย
ซ้ายมือซ้ายมือ
ช่างหัวมันไปละ
ระวังขวามือนะเมื่อกี้ที่มึงบอกว่ามีเสียงประตูเปิดอะ
ไม่น่า ใช่ใช่ โอ้ไม่น่าทิ้งรถไปตรงนั้นเลย ประมาทประมาท
กลัวเดินเนี่ยปลอดภัยสุดละ อย่างน้อยก็ไม่ตกเป็นเป้าข้างหน้ามีรถอยู่สองคันรถไฟไหม้คันหนึ่ง
รถพังเฮ้ยอะไรวะน่ะ
ไอ้นี่รถบิ๊กฟุตคันหนึ่งมอรถมอเตอร์ไซค์
โอ้รถ โอเคเราดีกว่า
รถข้างหน้า
ไหน
รถมีรถขับมาสีส้ม
เห็นแล้ว เห็นแล้วเห็นแล้วหน้าตีนั่นแหละหน้าตีนั่นแหละ โอเคหูฉีกบนเลยนะ
หกคนไม่นับมึง
โอเค โอ้ยเสียวเสียว ไม่นะเพื่อน
จอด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 เดินเท้า
บอกว่า บอกว่า โอเคได้ละ
เดินเท้าเดินเท้า
ได้
เดี๋ยวเสียงดัง
สับ
โอเค
ความยากก่อน เค ดับเบิลยู ยังไม่ได้ลั่นเลย ค่อยๆคืบค่อยๆคืบดูวง ถ้ามันวิ่งหาตรงนั้นเห็น รถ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 มันเห็นกูแล้วแหละ ใช่ไหม ไอ้เพื่อน
เออมันเห็นมึง ยิงมันสิ
มามามา เฮ้ยหลังด้วยดีกว่า หลังด้วยดีกว่า <laughs> หลังด้วยดีกว่า <laughs> กู
มึงไม่ยิงมันอะไรไอ้เหี้ยไปยืนคุยกับมันทำไม
กู กูติดกูติดเล่นอยู่เมื่อกี้